ยี่ห้าแล้วอ่ะคนยี่ห้าคนยี่ห้า พันสี่สวัสดีกันด้วยครับผมฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะเฮ้ย <laughs> มาครับผมวันนี้มาพบกับช่องอย่าให้โมโหนะครับผม ก็วันนี้มาเปลี่ยนเกมใหม่ครับผมมาเล่นเกมค่าย CQ9 นะชื่อเกม Alice Run นะครับผมคือ เกมเนี้ยเป็นเกมคล้ายๆคุกกี้รันเมื่อสามสิบปีก่อนเลยครับผมนะตอนที่พ่อกับแม่ผมนั้น เฮ้ยไม่ใช่ละ นั่นแหละครับผมมันคือเกม Alice Run นะครับผมในรูปตัวเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเนี่ยหน้าตาเกมเอาเหี้ยตกใจหมดเลยนะรู้รู้ไหมเสียงมันก็สะสะเทือนใจมากเลย นี่ครับผมคือตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมสล็อตนะครับผมในหมวดสล็อตครับผมแต่เป็นเกมแบบแนวผจญภัยใน arcade ครับผม คือตัวเกมมันก็จะมี นี่ครับผมมัน การที่แบบว่าเราเก็บเหรียญวิ่งหรืออะไรเงี้ยแต่เรื่อยๆในเกมเกมที่เราเล่นอยู่อ่ะ มันจะสามารถแต่งชุดแต่งกายได้นะครับผมแล้วก็ สัตว์เลี้ยงก็มีให้ด้วยนะครับผมจะเป็นน่าจะเป็นกระต่ายป่ะผมจำถ้าจำผมยังไม่ผิดนะถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนาะสิบกิโลนะเนี่ยห้าร้อยเมตรเนี่ยถ้าเราเล่นถึงห้าร้อยเมตรเนี่ยเราได้เราได้เสื้อผ้านะไปกันเลยดีกว่าครับผมว่าหน้าตาเกมเป็นเป็นยังไงครับผมสามารถเล่นไปตามสุดได้ที่ โอ้โหห้าสิบตังค์อ่ะคนโคตรคุ้มอ่ะไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไร แต่ว่าผมขอเล่น bet หนักๆไปแล้วกันนะขอเล่น bet ห้าบาทนะครับผมไปเลยกันดีกว่าครับผม เสียงอาจจะเสียงดังนิดนึงฮะ ครับผม เครดิตอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายซ้ายซ้ายหน้าจอของเรานะครับผม ก็ตามนั้นแหละเออ นี่ไง คือไอ้ตรงคำว่าชนะเนี่ยก็คือ ที่เราได้ตังค์นะทุกคนในในตอนตอนที่ยังไม่ตกนะเข้าใจปะ เออแต่เราต้องเปรียบเทียบระหว่างเครดิตด้วยเนาะเครดิตอ่า ว่าเรามีเท่าไหร่แล้วตอนนี้เอาเฉลี่ยไปผมมีอยู่พันสามนะเข้าปะ เออตอนนี้ผมขาดทุนอยู่นะ คือคือเกมมันเหมือนจะได้หมดนะ มันจะได้ง่ายนะแต่มันไม่ใช่นะทุกคน คือเขาบอกว่ามันเหมือนเขาแนะนำมาว่าอ่าพยายามเก็บอย่าเก็บสีชมพูป่ะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ะ โอ้ผมรู้สึกลายตาเนาะ แต่ถ้าไม่มีลายพี่เอาลายผมไปไหมอะไรเก็บอะไรของผมวะนั่นแหละโอ้โหตังแม่งร่วงเลยแหละ นี่ไงแต่ก็อย่าเพิ่ง ชอบจริงๆเลยแบบแตกอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคน ผมยังชอบเลยเวลาฟรีโบนัสเข้าอะถ้าผมว่าคุณเล่น bet สูงๆอ่ะแล้วคุณเลือกไอ้ตัวคุณอ่ะได้เยอะแม่งโคตรคุ้มอ่ะผมบอกเลยขออนุญาตพูดคำหยาบนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผมที่พูดคำหยาบครับผมวาจาใดที่ผมพูดไม่สุภาพกับผมขออภัยมาณที่ด้วยด้วยหากท่านชอบใจชอบใจกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆโอ้โห สิบสี่คูณศูนย์จุดห้าไอ้นรก เจ็ดบาทไอ้เหี้ย โอ้โหอันนี้คือความซวยของผมไปเนาะแต่ผมยังได้กำไรมาอยู่นะทุกคน เฮ้ยผมลืมข้ามข้ามมิตินาวว่ะ อันนี้ผมวิ่งมาเท่าไหร่แล้ววะทุกคน สองร้อยเมตรปะเดี๋ยวห้าร้อยนี่ไงเมกาวินน่ะ แต่ห้าร้อยเมตรเจอกันนี่ไงโอ้โหดอกสองดอกไปดิ สองดอกไปดิ เอ้ยออกเอาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยโคตรคุ้มอ่ะดูดิ ชนะเจ็ดร้อยละ ไอ้แต่คุ้มอยู่นะแต่ถ้าสมมติว่าผมได้ถึงสองพันผมพอเลยนะทุกคนรอบนี้ผมขอแก้มือหน่อยนะเมื่อกี้ ศูนย์จุดหก โอ้โหโคตรแย่ เดี๋ยวผมวิ่งถึงแค่ห้าร้อยเมตรอ่ะพอแล้วผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนชุดไปโคตรเฟี้ยวแต่เกี๊ยวหมาเคยดมปะ หอมหอมที่เดิมเว้ยนี่ไงที่เดิมบอกเลย ครั้งแรกพลาดครั้งสองไม่มีพลาดบอกเลยบอกเลย นั่นแหละสวย ฮะพันเก้าแล้วอีกกี่เมตรวะเนี่ย อีกร้อยกว่าเมตรนะเจอกันฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตกนะเว้ยรู้ไหมมันคือความฝันของผมที่ว่าผมจะได้ใส่ชุดใหม่เนาะคือผมจนมากเลยนะทุกคนเนาะมาหาเงินปั่นเล่นสล็อตมาเอาหาซื้อเสื้อผ้าใส่เนาะ เออขอบคุณนะครับผมที่เข้ามา รับชมผมนะทั้งที่ว่าผมอัดคลิปอยู่ไม่มีคนดูไอ้เบือกเอ้ย นี่ไงข้ามมิติไปแล้วสี่ร้อยสี่เมตรครับ <coughs> ตื้อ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  นี่ไงสองดอกไปดิโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะสองพันแล้วเฮ้ยสองพันแล้ว ก็มาดิฮูฮูแงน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 ตังผมล่วงแล้วอ่ะเฮ้ยผมขอแค่ต้องการนี่ไงโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะนกเข้าสามรอบไอ้สัตว์ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ไอศครีมเนสมาไอศครีมเนสมาแล้วมาเลยอร่อยกัน โอ้โหคูณสักแปดสิบดิคูณสักแปดสิบแล้วได้คูณอีกแปดสิบนะโอ้ยรวยรวย ขอให้รู้ครั้งนี้เราต้องเราต้องเปลี่ยนทิศนะ นะ นี่ไงนี่ไงโอ้โหถ้าผมเล่นล่ำที่เดิมนะโอ้โห ผมจะได้ที่สองร้อยแปดสิบบาทอ่ะ เอาละครับผมอยู่ที่ห้าร้อยเมตรแล้วครับผม อ่ะฮะ ห้าร้อยเมตรนะครับเห็นไหมมันขึ้นชื่อขึ้นขึ้นนี่ละให้ขึ้นให้เราแล้วแต่สมมติว่าเราวิ่งไปเรื่อยๆมันอาจจะแตกอีกก็ได้นะ ไอเราอย่าเป็นย่อท้อ ไอผมยังไม่ไอ้คูณสิบหกว่ะคูณสิบหกมาแล้วคูณสิบหกนี่ไง เฮ้ยโอ้โห มามาต่อต่อเลยแล้วกัน เอ้าข้ามโอ้โหตกใจหมดเลยอ่ะโอ้โหมีคนรักพาตัวเราไปนะครับเยอะ โอ้โหผมก็ใจหายใจคว่ำนะว้าว ว้าย ไปฮะนี่ครับผม ก็คือนี่ครับตามนี้เลยฮะ นี่ครับผมอันนี้สิบกิโลเมตรใครจะไปวิ่งไหววะเฮ้ยแต่ผมเคยวิ่งถึงนะตอนนั้นอ่ะผมเล่นจัดเลยอ่ะ แต่แต่ตอนนั้นมันน่าจะเก็บสถิตินะเนี่ยครับผมชุดนะนี่ไงโอ้โหน้องน้องสาวน่ารักมากอะ นี่ครับผมโอ้โหแม่งเอ้ย หนึ่งกิโลได้น่าจะได้เป็นชุดไทยปะ แต่ไอไอเนี่ยเคยได้ไอเนี่ยผมไม่เคยได้นะแต่ชุดไทยมันอันนี้น่าจะเป็นชุดไทยนะอุ้ยน่ารักนะครับไอเนี่ยครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้กำไรมาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยบาทปะก็ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณพันสามอ่ะเออเฮ้ยคุ้มอยู่นะคุ้มนะครับผม โอ้โหเกมมาริลานแม่งหน้าตาเกมประมาณนี้นะครับผมอยู่ที่ค่าย ซี คิว เฮ้ยค่าย ซี คิว เก้า ครับผมหรือเรียกภาษาอังกฤษหรือ ซี คิว ได้นะ <laughs> นี่ครับผมโอ้โหเกมนี้มันน่ารักมากเลยนะครับผม สำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับผมก็ผมแนะนำเลยครับผม bet สองบาทนะอืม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 เอ้ย bet สองบาทก็ได้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยผมกดผิดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้ฮะ เอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่ นี่ครับผมนี่ฮะเริ่มหน้าตาเกมมันก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับผมเนี่ยสำหรับคนทุนน้อยเนี่ยโอ้ยเนี่ยคนทุนมากเนี่ยกดไปเลย bet สองร้อยอ่ะเฮ้ยผมลองกด bet สองร้อยเลยปะเนี่ยเออเก่าๆอ่ะเคยบ้าเปล่า bet ห้าสิบปะเออเดี๋ยวผมไปลองเล่นเลยแล้วกันลองไปเล่นก่อนจบคลิปผมขอเล่น bet ห้าสิบบาทเฉยๆนะทุกคน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ไม่ต้องเสียใจแทนผมนะนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบตรงนี้โอ้โห bet ห้าสิบไอ้เหี้ยแม่งโคตรคุ้มอ่ะคุ้มเวอร์ เฮ้ยคุ้มว่ะ เฮ้ยแต่มันก็โอ้โหเมื่อกี้แตกหกร้อยไปแล้ว เดี๋ยวทำตามนะครับผมสำหรับคุณทุนน้อยอย่าหาทำตามเลยเชื่อผมเลย อยู่ดีไม่ว่าดีนะทุกคนนะ ยี่ห้าแล้วอ่ะคุณยี่ห้าคุณยี่ห้า พันสี่เฮียพอเลย โอ้โหพันสี่ กดออกเลย โอ้โห เฮ้ยผมได้กำไรมาพันหนึ่งพอดีแล้วอ่ะแต่ตอนแรกตังค์ผมเหมือนจะหมดแล้วนะเฮ้ยแตกหนักจริงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ โอเคครับผมได้กำไรเนาะใครที่สนใจอยากลองเล่นก็ศึกษาดีๆก่อนนะครับผมไม่ได้เป็นการชักชวนหรืออะไรอย่างใดนะครับผมแต่ว่าเป็นเกมที่แบบว่า สำหรับคนมือโปรเอ่อคุกกี้รันเนาะ ก็ถ้าคนอยากลองเล่นน่ะก็เติมน้อยๆไปก่อนนะครับผมเนาะว่ามันได้ตังอะไรไงแต่คือเกมอ่ะมันมีได้มีเสียอยู่แล้วแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ รีวิว ตัวเกมที่สามารถทำได้ตังค์แล้วก็ เอ่ออาจจะทำให้เสียตังค์นะครับผมต้องแยกแยะด้วยนะครับผมว่าเราควรศึกษาดีๆด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับผมอย่าลืมฝากติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้วันนี้ก็ขอบคุณครับผมไปกันแล้วเจอกันนะฮะอลิสลันเดยูเกล